ก็ท่านผู้ชมถ้ามีความเห็นแบบนี้เดี๋ยวเราก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมวิพากษ์วิจารณ์กันในเชิงสร้างสรรค์นะครับวันแรกของการทำงานนะฮะปีพุทธศักราชใหม่ 2557 ขอในเชิงสร้างสรรค์นะพูดดีๆนะครับเดินหน้าสู่สิ่งที่มันเป็นเรื่องที่คิดว่าเราสามารถที่จะร่วมแรงร่วมใจกันได้นะครับขอให้มันเป็น นิมิตอันดีนะครับในการที่จะเริ่มต้นสู่สิ่งที่ดีๆเราอาจจะเห็นมีความเห็นแตกต่างกันได้นะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้หรือแสดงความคิดเห็นได้ในเชิงสร้างสรรค์นะครับท่านผู้ชมครับเอาละฮะเดี๋ยวเราจะเปิดสายแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเราจะเปิดสายท่านผู้ชมนะฮะ เพื่อที่จะร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับเรื่องที่กำลังเป็น สิ่งที่หลายคนกำลังรอคำตอบกันอยู่นะครับกกต.บอกจะให้คำตอบในวันพรุ่งนี้หลังจากมีการประชุมกกต. 10 นาฬิกานะครับว่าจะเดินหน้าต่อไปหรือจะทำอย่างไรนะครับทั้งในส่วนของผู้ที่ต้องการที่จะไปลงสมัครรับเลือกตั้งสสนะครับ ดูเหมือนจะยอดเนี่ย123 คนนะครับกกต.นั้นจะมีวิธีการในการที่เยียวยาอย่างไร หรือจะเดินหน้าสำหรับการขยายเวลาในการรับสมัครเลือกตั้งสสเขตหรือไม่หรือจะตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งออกมานะครับเราก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมร่วมกันส่งเสียงไปถึงกกต.นะครับก่อนที่จะตัดสินใจในวันพรุ่งนี้นะครับอ่ะไปคนแรกเลยนะครับคุณหลานยะโมครับสวัสดีครับคุณหลานยะโมครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ คุณประจักษ์ครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับคุณหลานยะโมครับ
ครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับเฮงๆนะครับ
อ๋อขอให้ร่ำซำนะขอให้ร่ำซำขอให้มีความสุข
ครับ อะไรตีเป็นสิ่งดีๆขอให้มาเข้ามาคุณประจักษ์งานการเงินทองไหลมาเทมานะครับ
ครับ ครับ อ๋อขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะขอบพระคุณขอให้พรที่ท่านให้เนี่ยกลับไปถึงท่านสัก100
ครับผม
เท่าแล้วกัน นะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับเอาเข้าเรื่องเลยเนาะ
ครับ ครับ เข้าเรื่องเลยเชิญคุณหลานยะโม
ครับผมขอพูดเรื่องกกตนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
คือคำว่ากกตเนี่ย คุณมีหน้าที่ จัดการการเลือกตั้งนะครับ จัดการเลือกตั้งไม่ใช่ จะเอาสมองของคุณเนี่ย ไปคิดแทนชาวบ้าน ไปทำนายแทนหมอตำราแทน หมอดูหมอเดาว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ใช่หน้าที่ของกกต
คือไปพยากรณ์ไปคาดการณ์ว่ามันจะมีเหตุการณ์อย่างนั้นอย่างนี้เกิดขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วคุณไปคาดการณ์ได้ยังไง คุณไปรู้ล่วงหน้าได้ยังไง คุณมีหน้าที่จัดการการเลือกตั้งให้มันสะอาดโปร่งใสยุติธรรม
ครับ
นะครับ อย่าไปคิดแทนคนอื่นว่าจะมีเหตุการณ์รุนแรง
อ๋อ
ไม่ต้องมาคิดแทนเขานะครับ เพราะคนส่วนใหญ่เขาต้องการออกไปเลือกตั้งนะครับ เขาต้องการใช้สิทธิ์
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญ
ครับคุณหลานย่าโมที่โคราชเนี่ยคนอยากจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรืออยากจะให้เลื่อนการเลือกตั้งเอาถามตรง
ผมคนหนึ่ง ส่วนใหญ่นะครับ
ๆครับ
70%ขึ้นไป เขาต้องการเลือกตั้ง
เขาต้องการเลือกตั้ง
คืออย่างที่ผมเคยคุยกับคุณประจักษ์นะครับ
ครับ
คนจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมันวัดกันตรงคูหา แล้วอย่าใช้นิสัยนักเลงไปควบคุมแล้วไปกีดกันเขาพรรคประชาธิปัตย์ผมบอกเลย
ครับ
คุณไม่ส่งคนลงแข่งขันกับเขา แล้วคุณก็ส่งคนไปขัดขวางเขา
อ๋อ
อันนี้มันไม่ใช่ ระบอบรัฐธรรมนูญของประเทศไทยครับ
ไม่ใช่วิถีทางที่ควรจะเป็นแต่ว่าหลายคนก็กลัวอย่างนี้คุณหลานยโบเขากลัวว่า
เราจะไปใช้นักเลงวิสัยนักเลงอย่างนี้พูดกันว่า
อย่างในพื้นที่ภาคใต้แล้วกันขออภัยที่ยกตัวอย่างนะเราไม่ได้ว่านะ
ครับผมครับ
คือเขากลัวในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยวันเลือกตั้งปั๊บปรากฏว่ามันจะมีการปิดคูหามันจะ มีความพยายามในการที่จะ ไม่ให้คนเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในคูหา
อันนี้มันมีกฎหมายการเลือกตั้งอยู่นะครับกกต.ก็มีสิทธิ์เจ้าหน้าที่เขามีสิทธิ์ว่าใครขัดขวางขนาดป้ายโฆษณาหาเสียงต้องห่างจากที่การเลือกตั้ง150 เมตร ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องจัดการตามกฎหมายถ้าอย่างนั้นประเทศไทยมันก็อยู่กันไม่ได้เลยครับถ้าเราไม่เลือกตั้งแล้วถามว่าจะเลือกอะไร
ครับ อืมอืมอืม ครับ
แล้วปฏิรูปนั้นปฏิรูปยังไง
อืมอืมอืม
ใครเป็นคนปฏิรูปอย่างกกต.เนี่ยผมเสนอเอาอย่างนี้ไหมล่ะประชาชนเลือกมาเลย5 คนเนี่ยหรืออย่างคน 68 ล้านคน70
อ่า
ล้านคนเนี่ยจะมาฟังคุณแค่5 คนเนี่ยอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
นะครับ
อืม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 
คุณ5 คนจะล้มแล้วประเทศมันก็ไม่ได้คุณมีหน้าที่คุณอาสามา
ครับครับอ้าวก็น่าสนใจในมุมของประชาชนนะขอบพระคุณคุณหลานยะโมนะขอบพระคุณนะครับขอให้โชคดีปีใหม่นะครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณหลานยะโมนะฮะเราอยู่กับประเด็นที่เข้าใจว่าหลายต่อหลายคนก็รอดูท่าทีของกกต.อยู่นะครับฟังจากคุณหลานยะโมเมื่อสักครู่บอกว่าหน้าที่ของกกต.คือจัดการเดินหน้าเรื่องการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงว่าจะมันเกิดขึ้นเกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็ในส่วนของทางกกต.นะครับซึ่งก็สอดคล้องกับที่อาจารย์พนัสทัศนียานนท์นะครับท่านก็บอกเอาไว้บอกว่ากกต.เนี่ยสามารถที่จะประสานขอความร่วมไม้ร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆได้ทั้งหมดโดยเฉพาะยิ่งในส่วนราชการจะขอตำรวจขอทหารเนี่ยก็ได้นะครับกกต.นะฮะอันนี้ก็คือในมุมของ ทางอาจารย์พนัสทัศนียานนท์ซึ่งก็สอดคล้องกับคุณหลานยะโมเมื่อสักครู่บอกว่ากกต.มีหน้าที่ในการเดินหน้าสู่การเลือกตั้งนะครับไม่ใช่ไปแสดงท่าทีวิตกกังวลหรือพยายามที่จะไปพูดเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะครับอ่ะมีสายเข้ามานะฮะจากคุณคนไทยครับสวัสดีครับคุณคนไทยสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณประจักษ์ครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับที่อยู่หน้าจอ
ครับเป็นไงปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนเนี่ย
ครับคนไทยด้วยกันรักกันครับปีใหม่ครับเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีผมอยากให้เป็นอย่างนั้น
ครับไปเที่ยวไหนคุณคนไทยปีใหม่เนี่ย
ครับ ผมก็อยู่กับบ้านนะครับไม่ไปไหนมาไหน้หรอกเพราะว่า
โอ
ดูข่าวก็เป็นเซ็งๆแต่ว่าไปห้างก็โอ้โหรถแน่น คนก็เยอะครับ
ครับ
ซื้อของจับจ่ายซื้อของไม่รู้เอาเงินเอาตังค์มาจากไหน เยอะแยะครับเศรษฐกิจไม่ดีทำไมบอกว่า
อ๋อ ครับ
นั่นแหละครับ ก็ดีใจครับดีใจสดชื่น
ครับ ก็เป็นข่าวดีคืออย่างน้อยก็มีการกระจายรายได้ไปยังในพื้นที่
ครับ
นะเพียงแต่ว่าถ้าไปช้อปปิ้งเนี่ยก็เงินก็เข้าห้างเยอะหน่อย
บ้านผม ครับแล้วก็ลูกหลานญาติพี่น้องผมได้โบนัสคนละเป็นแสนเลยนะ
การแทนที่จะไปกระจายตามชุมชนนะไปซื้อ ร้านโชห่วยเนี่ยไปซื้อห้างนี่ก็เสร็จละฮะ
ครับครับครับคุณประจักษ์ครับ
อ้าวเชิญ คุณคนไทยฮะเชิญ
ครับในเรื่องนี้นะครับผมจริงๆนะผมขอพูดอยู่ประมาณสัก 3-4 เรื่องนะคุณประจักษ์เอาสั้นๆหรอก ครับไปรบกวนอย่างเช่นเรื่องม็อบจะปิดไอ้ประกาศปิดเนี่ยของก
เชิญ
ปปสเนี่ย
กปปสกปปส
ครับ
เดี๋ยวถ้าไม่มีเรื่องอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะจัดเรื่องนี้ให้คุณคนไทยฮะเรื่องนี้แหละ
ผม ครับ ไม่ผมพูดอีกนิดนึงครับนิดนึงครับก่อนครับ
เรื่องจะปิดหรือจะเปิดเพราะว่าทางเสื้อแดงก็จะเปิดกรุงเทพนะ
ไอ้แสดงความเห็นตัวเนี้ย ครับ
เสื้อแดงก็จะเปิดกรุงเทพสู้ละ
ผมเห็นด้วยนะที่คุณสุเทพจะปิดนะ
ครับ
ปิดไปเลยครับ สุดยอดครับผมสนับสนุนครับเอาปั่นป่วนไปเลยแต่ว่าจะไปปิดทางภาคเหนือภาคอีสานนะการท่องเที่ยวกำลังดีครับภาคเหนือภาคอีสานครับ
ครับ ครับ
ทางโน้นอากาศดีก็เชิญชวนไปทางภาคเหนือภาคอีสานนะครับมันปลอดภัยดีทางนั้นครับพวกผมจะดูแลครับเรื่องการเลือกตั้งครับท่าน
ครับ
เรื่องการเลือกตั้งผมว่ามันกฎหมายมันก็มีอย่างคุณอะไรอ่ะคุณคุริมานไอ้คุณโคราชเมื่อกี้พูดนะครับ
ครับคุณหลานเจ้าโมคุณหลานเจ้าโม
ผมว่ามันอยู่ที่กฎหมายเลือกตั้งมันก็มีอยู่แล้ว
ครับ
เจ้าหน้าที่ กกต.เนี่ยผมว่าทำไปตามกฎหมายเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญให้มันถูกต้องไปตามกฎหมายของบ้านของเมืองผมว่ามันทุกอย่างมันเดินหน้าได้
ทำตามตัวบทกฎหมายทำตามภาระหน้าที่ของตัวเอง ครับ
แล้วอยากจะขอร้องประชาธิปัตย์ครับ นะครับเรื่องที่สามเนี่ยผมว่าประชาธิปัตย์นะครับ ปั่นป่วนเองครับภาคที่ ไปคนไปสมัครไม่ได้คือภาคไหนครับ
ภาคใต้ครับภาคใต้
8 จังหวัดก็คือภาคใต้ทั้งนั้นครับ
ครับ
คุณไม่ลงเลือกตั้งแล้วคุณไปปิดกั้นไปขัดขวางการเลือกตั้งไหนบอกว่าคุณ ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยศรัทธาในระบอบรัฐสภา
ครับ
แล้วคุณมากันมาทำอย่างนี้ซะเองเนี่ย นี่แหละคุณเป็นคนเริ่มต้นก่อนทุกเรื่องเริ่มต้นจากการปิดการกวนแล้วไปภาคอื่นถ้าเขาปิดเขากวนคุณก็บอกว่าเขาทำเขาไม่ประชาธิปไตย เขาก็กลั่นแกล้งคุณคุณก็บอกงั้นเพราะคุณเป็นคนเริ่มต้นก่อนทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับ นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยครับ อะไรนะไอ อะไรล่ะปปช ไอเนี่ยอย่างเช่น พรรคประชาธิปัตย์ครับ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะผมวนมาเรื่องเดิมนี่แหละ พรรคประชาธิปัตย์ถ้าคุณทำตัวให้ดีเนี่ยไม่คุณไม่ต้องห่วงเราเขาจะไม่เลือกคุณแต่การทำตัวให้มันไม่ดีเนี่ยคุณจะยิ่งจะเสียต่อไปในอนาคตครับ
ครับก็ก้าวเข้ามาสู่ระบอบประชาธิปไตยวัดกันด้วยเวทีเลือกตั้งของประชาชน
เอาแค่นี้แหละครับ คุณประจักษ์ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับขอบคุณมากครับคุณประจักษ์ครับ
คุณคนไทยนี่จะกลัวเรื่องปปช.เขาจะชี้มูลก่อนวันเลือกตั้งไหมเนี่ยเรื่องโครงการรับจำนำข้าวกับเรื่อง383สสเนี่ย
กลัวครับ เพราะว่าองค์กรอิสระเหล่านี้เป็นองค์กรที่เป็นตัวช่วยครับ
ครับ
กลัวมากๆเลยล่ะครับ
เอาละขอบพระคุณครับคุณคนไทยครับหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตอยู่นะครับบอกว่า
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ้า ยังไม่สามารถที่จะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยมันหยุดยั้งลงได้นะครับก็เขาบอกให้จับตาดูให้ดีครับคราวนี้จะเป็นหมัดเด็ดละจากในส่วนขององค์กรอิสระโดยเฉพาะอย่างยิ่งปปช.นะครับเรื่องโครงการรับจำนำข้าวและเรื่องในส่วนของสสและสวที่ไปสนับสนุนนะครับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสวเขากลัวเดี๋ยวจะออกมาก่อนวันที่2 กุมภาพันธ์นี้จะเป็นไม้เด็ดเลยนะอ้าวก็ต้องรอดูนะครับก็เป็นความห่วงใยของอีกซีกหนึ่งแต่ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เนี่ยเราไม่รู้นะครับเอาละช่วงที่รอสายนะครับเราไปดู SMS กันสักเล็กน้อยเพราะว่าเข้าใจว่า ท่านผู้ชมโดยทั่วไปก็อาจจะยังมึนอยู่ครับกับช่วงเวลาแห่งความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับนี่7757นะครับลงท้ายบอกว่าปฏิรูปประชาธิปไตยให้สมบูรณ์แต่กำลังทำลายระบอบประชาธิปไตยชัดเจนพวกคุณต้องการอะไรกันแน่นะครับแล้วก็ยังมีอีกนะบอกว่า ต่อให้มาอีกเป็นล้านก็ไม่สำเร็จหรอกพวกคุณได้แต่หลอกคนทั้งประเทศนะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าปฏิรูปองค์กรสื่อให้โปร่งใสยุติธรรมเป็นกลางก่อนดีไหมนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับบอกว่าคิดดีแล้วหรือยอมทำลายระบอบประชาธิปไตยยกประเทศให้จุดๆเป็นผู้นำนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อไปที่คุณชินจังสองครับสวัสดีปีใหม่คุณชินจังสองครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับคุณประจักษ์ครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างไป เขาดาวที่ไหนเนี่ยหรือว่าเข้าวัดสวดมนต์ข้ามปี
โอ้ไม่ครับก็อยู่บ้านนี่แหละครับผม
อยู่ที่บ้านเหรอ
พักผ่อนอยู่บ้านครับสบายสบาย
อ๋ออยู่ที่บ้านสบายๆได้ไปสวดมนต์ข้ามปีหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ครับก็ทำบุญเล็กน้อยแถวบ้าน
โอ้ยต้องไปนะต้องไป ผมเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะภาระความรับผิดชอบได้แต่ว่าปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะไปให้ได้เลยคือไปแป๊บหนึ่งผมก็ต้องกลับเพราะว่ามีภารกิจแต่หลายคนที่เขาไปนะอยู่จนกระทั่งสวดมนต์ข้ามปีก็บอกโอ้โหนี่ฮะเป็นสิ่งที่เรา ไม่สามารถที่จะหาได้อีกเลยนอกจากเราก็จะอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ก็แล้วแต่คนครับแต่ผมว่ามันอยู่บ้านมันสบายดีครับช่วงปีใหม่มัน ไปที่อื่นแล้วมันคนมันเยอะ
คนมันเยอะใช่ไหม
ครับอยู่บ้านมันดูทีวีอะไรมันก็สบายดีครับผมว่านะ
สบายแต่ว่าพอหลังปีใหม่ไปเสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวมีละเรื่องปฏิบัติการยึดกรุงเทพ Bangkok Shutdown เรื่องการเลือกตั้งไม่รู้จะเลือกตั้งได้ยังไงรับสมัครเลือกตั้งก็มีปัญหาอยู่เนี่ยคุณชินจังสองมองยังไงกกต.ควรจะทำยังไงขยายเวลาหรือว่าหยุดไปเลยเลิกไปเลย
<laughs> จะได้ ครับผม อ๋ออันนี้แล้วแต่เขาอะครับแต่ว่าจริงๆแล้วปัญหาเรื่องนี้รัฐบาลเขารู้อยู่แล้วครับ แต่ปัญหาใหญ่ของรัฐบาลคือเลื่อนไม่เลื่อนมันคงเป็นปัญหาน้อยครับ คือยังไงก็ต้องทำยังไงให้มันเลือกยังไงก็ต้องเลือกไปครับเพราะว่าซื้อเวลาไปแล้วครับเพราะว่ามันปัญหามันเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ คือยังไงก็ขอให้อยู่ในตำแหน่งซะก่อน
ครับ
ก็ต้องคิดกันช็อตต่อช็อตวันต่อวันครับ
คือตอนนี้รัฐบาลกับทางกกต.นี่ดูเหมือนว่าจะโยนกันไปโยนกันมาอยู่นะ คือกกต.
ครับ
ก็บอกว่าอำนาจการตัดสินใจเนี่ยมันอยู่ที่รัฐบาล
ครับ
รัฐบาลก็บอกเป็นเรื่องของกกต.ที่ต้องตัดสินใจ
ครับก็แน่นอนครับมัน คือในข้อกฎหมายทุกคนก็ต้องเอาตัวรอดผมว่านะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือรัฐบาลเขาต้องการให้ คือพูดง่ายว่าให้มันสมบูรณ์แบบครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะเป็นการเลือกตั้งมันจะเป็นคล้ายๆเป็นสแตมป์ประทับตาว่า เข้ามาแบบชอบธรรมอีกครั้งหนึ่งแล้วไงครับ
เข้ามาโดยระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมแต่กกต.
ครับอีกครั้งหนึ่งเหมือน
เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วกกต.ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าเดินหน้าต่อก็ต้องระมัดระวังถอยหลังก็ต้องระมัดระวังเพราะมันมีกฎหมาย
ครับ คุณ ครับ
นี่ครับที่ถูกขู่มาโดยตลอดถ้าคุณลาออกนะหรือไม่เดินหน้าสู่การเลือกตั้งเดี๋ยวจะเจอ157อีกนะ
ครับ ครับคุณประจักษ์จำได้ไหมว่าผมเคยพูดกับคุณประจักษ์ว่า
ครับ
การรับสมัครเลือกตั้งถ้าเราไปแจ้ง เฉพาะคนที่จะเลือกคนที่จะสมัครอะ
ครับ
แล้วไปนัดแนะกันว่าสถานที่อะไรสักแห่งแล้ว คือคนอื่นไม่ต้องรู้เฉพาะคนที่จะสมัคร
ครับ 0269 รอแป๊บหนึ่งฮะ0269นะครับเชิญต่อฮะ
จำได้ไหมครับผมเคยบอกมันก็เกิดขึ้นจริงๆที่นครศรีธรรมราชเห็นไหมครับ
จำได้จำได้จำได้ ครับ
มันซึ่งมันเป็นเรื่องประหลาดนะใช่ไหมครับ ผมว่านะมัน
ครับ
คือผมพูดเล่นๆนะวันนั้นที่พูดกับคุณประจักษ์ผมพูดเล่นๆว่าเอ๊ะ
พูดเล่นๆแต่ว่าปรากฏว่า
เป็นไป มันเกิดขึ้นจริงไงฮะ
มันเกิดขึ้นจริง
ที่นครศรีธรรมราชผมเคยพูดกับคุณประจักษ์ว่า
นี่เดี๋ยวคุณชินจังสองนะ
มันจะเกิดขึ้นไหมที่ว่านัดเฉพาะคนที่อยากสมัคร
วันไหน ว่างงานนะไปเลือกใต้ต้นมะขามสนามหลวงเนี่ยเอารุ่งเลย
ครับ มันแต่ผมว่ามันเลือกตั้งยังไงมันก็ไม่สะเด็ดน้ำนะครับผมว่านะครับ
ครับ
แต่ว่าซึ่งตัวนั้นรัฐบาลเขาก็รู้ปัญหา
ครับ
แต่ว่ายังไงเขาต้องให้เลือกเพราะว่าเขาต้องมีตราประทับ
ก็ต้องเดินหน้าไปใช่ไหม เดินหน้าไป2 กุมภาหลังจากนั้นก็มีเวลา180วันจะต้องทำยังไงให้มันครบนะเอาละขอบพระคุณนะครับคุณชินจังสองก็สวัสดีปีใหม่นะ
แล้วก็อ้างกับชาวโลกได้ ครับ ครับ ครับครับผม
ครับสวัสดีปีใหม่นะครับไปที่0269ครับ0269สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประจักษ์ครับ
ครับสวัสดีปีใหม่นี่ใครอ่ะ
ครับสวัสดีครับคุณประจักษ์คุณ
ครับ
ครับผมทวีชาติจากสุรินทร์ครับ
อ๋อคุณทวีชาติจากสุรินทร์สวัสดีปีใหม่นะเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับขอสุขสันต์วันปีใหม่
ครับ
ครับผม ผม
ขอบพระคุณขอบพระคุณ
ไม่ได้เข้ารายการมา เกือบ2 อาทิตย์คุณประจักษ์
ครับ
ผมไปดู ความผิด ความถูกอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อ
ครับ
ลงมาที่กรุงเทพเหรอคุณทวีชาติ
ครับผมลงไปดูว่ามันจริงหรือเปล่า หรือว่าไม่จริง
ครับเรื่องอะไรฮะ
ครับ ก็เรื่องที่เขาชุมนุมกันนะ
อ๋อ
ครับว่ามันคนมันน้อยหรือมันมาก
ครับ
จริงๆแล้วเขาก็ปิดหูปิดตาประชาชนอย่างว่านะ
ปิดหูติดตาเรื่องอะไรครับคุณทวี